เมื่อเวลาพูดถึงหนัง cult classic เป็นคุณควรจะนึกถึงเรื่องไหนกันบ้างครับ cult classic ที่ว่าเนี่ยหมายถึงหนังประเภทที่ไม่ค่อยดังมาก ไม่ค่อยเป็นที่นิยมในวงการสักเท่าไหร่ แต่ก็มีแฟนเดนตาย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกหนังแนว horror ไม่ก็ slasher หนังไล่เชือด เฟรดดี้ครูเกอร์ เจสัน ฮาโลวีน ไมเคิลไมเยอร์ส แต่มันก็เชื่อได้ว่า classic horror อีกหนึ่งเรื่องที่เมื่อดูไปแล้วครั้งหนึ่งไม่มีทางลืมแน่นอน มันก็คือเหล่า Cenobite ใน Hellrising ของ Clive Barker ครับ ครบทุกองค์ประกอบเลย สนุก สยอง แถมมีอะไรให้คิดต่อเยอะแยะมากมาย จะเรื่องนรกเอ่ย Lament Configuration เอ่ย แม้กระทั่งเรื่องการดีไซน์ของเหล่า Cenobite เอง มันก็ยังคุยต่อได้ เรียกว่างานของ Clive Barker มันน่าสนใจมากจริงๆครับ ทว่านอกจาก Hellrising แล้ว Clive Barker ก็ยังได้ฝากหนัง Slasher ไว้อีกเรื่องหนึ่งครับ แฟนๆ Horror น่าจะรู้จักกัน เกี่ยวกับฆาตกรที่ไล่เชือดเหล่าผู้โดยสารรถไฟใต้ดิน ทว่ามันกลับหักมุมสุดๆ เมื่อตัวรถไฟได้แล่นไปถึงสุดสายกับ Clive Barker Midnight Meat Train Ophtus ได้ซุ่มพัฒนาแว่นมาให้เราดูมา สอง ปีครับ ในที่สุดมันก็มาแล้ว Hover สองจุดศูนย์ ที่อัปเกรดเรื่องวัสดุให้สุดไปอีกขั้น กับ Nitinol วัสดุคุณภาพสูงเกรดเดียวกับหัวรบที่ยิงขึ้นไปในอวกาศ เพราะงั้นไม่ต้องสืบ จะบิดงอแค่ไหนก็กลับสภาพเดิมได้สบายๆ และด้วยเทคโนโลยี Physical Vapor Deposition คิดค้นโดย NASA ก็ทำให้ตัวแว่นหลุดลอกได้ยากมากๆครับ เบาเหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกสไตล์การทำงาน ใส่อยู่บ้านก็ได้ออกข้างนอกก็ดี ตอนนี้มีส่วนลดพิเศษช่วงเปิดตัวด้วยนะครับ ใช้กับโค้ด Codex ได้ด้วย ลองไปดูได้ที่ Fanpage Ophtus เลยนะครับ ฉากหน้า Midnight Meat Train มันเหมือนกับหนัง slasher ดัดๆทั่วไปครับ โดยเฉพาะพวกที่ออกมาในยุค แปดสิบ ฟังดูเหมือนจะ cliché มีฆาตกรผู้รอดชีวิต แต่ก็ไม่ได้ตามขนบถึงขนาดต้องเป็น Final Girl ที่ผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย จะต้องเป็นผู้หญิงเรียบๆ นิสัยดีๆ ขี้อายขี้อาย ในแวบแรก การได้ดู Midnight Meat Train มันเลยเหมือนกับการดูความพยายามที่จะบิดขนบธรรมเนียมของหนังไล่เชือดแบบที่เราได้เห็นใน Cabin in the Woods ครับ แต่ไออันนั้นมันจงใจทำ จงใจล้อเลียนเลย ซึ่งต่างกับ Midnight Meat Train มากๆ ในเรื่องนี้ถ้าเราไม่นับตรงที่ไม่มี Final Girl มันก็แทบจะเหมือนกับหนัง Horror Slasher ธรรมดาทั่วไปเลย อาจจะมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่บ้าง กับการที่มันให้ความรู้สึกเป็นหนัง film noir อยู่หน่อยๆ ที่ให้เราได้เห็นด้านมืดของเมืองใหญ่และสังคม ผสมผสานกับสืบสวนสอบสวน ทำให้ตัวภาพยนตร์มันกลายเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่า splatter noir ไม่ก็ slasher noir ไปเลยครับ ซึ่งถือได้ว่าหายากมากๆ จนเรียกว่ามันมีเอกลักษณ์ไปเลยก็ได้ ถ้านึกไม่ออกนะครับว่าไอ้ splatter noir หรือ slasher noir มันคือยังไง ให้นึกถึงไซโคของ Hitchcock ไม่ก็ Shutter Island ก็ได้ แต่ไอ Shutter Island อาจจะไม่ได้เลือดสาดขนาดนั้น แต่ก็ยังจัดว่าเป็น horror noir ได้อยู่ ทว่าเมื่อเราไม่นับองค์ประกอบพวกนี้แล้ว มันก็อย่างที่บอกไปเลยครับ Midnight Meat Train มันเป็นหนัง slasher ที่ดูธรรมดามากๆ พบเห็นได้เกลื่อนกลาดในตอนนั้น มันจึงไม่แปลกครับที่ตัวเรื่องมันจะไม่ประสบความสำเร็จเลย ผมหา budget ไม่เจอนะครับ แต่ตัวหนังทำรายได้ไปไม่ถึง ห้า ล้านเหรียญด้วยซ้ำ นักวิจารณ์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยปลื้ม บอกแค่ว่าพอดูได้ อาจจะดีกว่าหนัง slasher ส่วนใหญ่หน่อย และมีองค์ประกอบครบถ้วน พอจะทำให้มันกลายเป็น cult classic ได้ แต่สุดท้ายมันก็แค่นั้น ในส่วนเรื่องของบทการกำกับยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ตัวละครไม่มีมิติ กระทั่งมีพวก jump scare ที่น่ารำคาญ อย่างไรก็ตาม แม้ตัวภาพยนตร์มันจะเละเทะ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ครับ ว่าในช่วงท้ายนั้น มันน่าสนใจมาก ตามแบบฉบับของ Clive Barker จริงๆ ตัวภาพยนตร์ Midnight Meat Train มันจะโฟกัสอยู่กับตัวละครของ Bradley Cooper ครับ เขารับบทเป็น Leon Kaufman ช่างภาพอิสระที่ชอบถ่ายภาพทิวทัศน์ภายในเมือง พยายามหาภาพที่มันมีเอกลักษณ์ในเมืองธรรมดาธรรมดา ถ่ายวิถีชีวิตของผู้คนบนท้องถนน พูดตามตรงมันก็เหมือนกับช่างภาพอีกมากมาย แต่ถึงอย่างนั้นการถ่ายภาพมันก็เป็นสิ่งที่เขาภาคภูมิใจ จนกระทั่งในวันหนึ่งซูซาน เจ้าของแกลเลอรี่ที่ลีออนทำงานด้วย เธอได้บทขยี้ความภาคภูมิใจนั้นไปครับ กล่าวว่าตัวลีออนเนี่ยเขาอยู่ใน comfort zone ไม่กล้าเสี่ยง ภาพที่ได้มามันเลยว่างเปล่า ไม่ได้อยู่ในหัวใจของเมืองจริงๆ การวิพากษ์วิจารณ์ในครั้งนั้น มันได้จุดไฟในตัวลีออนในทางที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ครับ ตัวเขาเริ่มไปสถานที่ที่มันเปลี่ยวๆเสี่ยงๆหวังถ่ายภาพที่มันน่าสนใจ หนึ่งในนั้นคือการไปอยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินเมืองนิวยอร์กจนตกดึก และถ่ายภาพเหตุอาชญากรรมที่เกิดขึ้น ตัวลีออนเขาเลือกที่จะปล่อยผู้หญิงคนหนึ่งให้ถูกทำร้ายคุกคามอยู่สักพักหนึ่งเลยครับ เพื่อที่เขาจะได้ถ่ายภาพของเธอ ก่อนจะค่อยเข้าไปช่วยในทีหลังเมื่อพบว่าเหตุการณ์มันบานปลาย ให้อารมณ์เหมือนกับ Nightcrawler เล็กน้อย แต่ Midnight Meat Train มันออกมาก่อนครับ อย่างไรก็ตามไม่ว่าการที่เขาปล่อยให้เธอโดนแบบนั้น เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองมันจะผิดหรือไม่ แต่สุดท้ายแล้วลีออนเขาก็ช่วยเธอไว้อยู่ดี และผู้หญิงคนดังกล่าวก็ซาบซึ้งในเรื่องนี้ ถึงขนาดจูบลาเขา เป็นจูบที่ลีออนจะไม่มีวันลืม ก่อนที่เธอจะขึ้นรถไฟไป ลีออนกลับมาสนใจในตัวผู้หญิงที่เขาได้ช่วยไว้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเขาเห็นภาพเธอในหนังสือพิมพ์ครับ พร้อมกับพาดหัวที่บอกไว้ว่า ผู้หญิงคนดังกล่าวได้หายตัวไปแล้ว ตอนแรกตัวลีออนพยายามนำภาพถ่ายที่ถ่ายไว้ไปให้กับตำรวจครับ แต่มันก็ไม่ได้รับความสนใจ ทำให้ลีออนเลือกมอบมันให้กับแกลเลอรี่แทน และที่นั่นก็ชอบมันมากๆ ที่นอกจากมันจะสื่อด้านความเลวร้ายของเมืองนี้แล้ว ตัวผู้หญิงคนดังกล่าว เธอยังเป็นนางแบบด้วยครับ มันเลยจะทำให้ภาพที่ลีออนถ่ายได้รับความสนใจไม่น้อย ตัวเจ้าของแกลเลอรี่ได้บอกให้ลีออนลองไปหาภาพถ่ายแบบนี้มาอีกสัก สองถึงสาม ใบ แล้วเขาจะได้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดแสดง สิ่งที่ลีออนได้ยิน มันทำให้ตัวเขาเลิกสนใจนางแบบที่หายตัวไปอยู่ครู่หนึ่งครับ คิดแค่จะถ่ายภาพเด็ดๆมาให้ได้ เพื่อที่งานของตัวเอง มันจะได้ถูกจัดแสดง มันจะได้แมส ด้วยเหตุนั้น เขาจึงกลับไปทำแบบเดิม รอจนถึงกลางดึก แล้วก็ไปที่สถานีรถไฟ เป็นช่วงเวลาที่เขาได้พบกับชายคนหนึ่ง ระหว่างลีออนเขารอเหตุการณ์เด็ดๆเกิดขึ้น ตัวเขาได้มีโอกาสไปพบกับชายน่าสงสัยคนหนึ่งครับ ใส่สูทผูกไท เดินออกมาจากสถานี เรามาทราบทีหลังว่าชายคนดังกล่าว ถูกเรียกว่ามะฮอกกานี ลีออนเขาสัมผัสได้ถึงความแปลกประหลาดโชยออกมาจากชายคนนี้ครับ ท่าทีที่เคร่งขรึม สูทที่เนียบเกินไป กระเป๋าขนาดใหญ่ แต่กลับดูไม่เหมือนกับพนักงานออฟฟิศที่เหนื่อยจากการทำงานล่วงเวลา เขาจึงถ่ายภาพของมะฮอกกานีครับ ถ่ายไปหลายภาพ และทำถึงขนาดสะกดรอยตามเลย แม้ตัวลีออนจะถูกจับได้ในเวลาไม่นาน แต่มันก็ทำให้เขาทราบว่าตัวมะฮอกกานีสวมแหวนที่เป็นเอกลักษณ์และพักอยู่ในอพาร์ตเมนต์ราคาถูก ขัดกับภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูเรียบหรู ซึ่งในวันที่ลีออนนำฟิล์มมาล้าง เขาก็ได้พบกับความเชื่อมโยงที่น่าสนใจระหว่างมะฮอกกานีกับนางแบบที่หายตัวไปครับ ในภาพที่เขาถ่ายนางแบบก่อนที่ตัวเธอจะขึ้นรถไฟ เขาได้เห็นมือที่สวมแหวนคล้ายกับมะฮอกกานีกำลังจับประตูรถไฟรอเธออยู่ เรื่องนี้มันเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตัวลีออนหมกมุ่นในตัวมะฮอกกานี ในเช้าของวันถัดไปครับ เมื่อทราบที่พักอยู่แล้ว ตัวลีออนก็เริ่มติดตามชีวิตของมะฮอกกานีตั้งแต่ออกจากอพาร์ตเมนต์ และพบว่าตัวมะฮอกกานีเขาทำงานที่โรงเชือดแห่งหนึ่งภายในเมือง ซึ่งขัดกับสูทที่ใส่อีกแล้ว ตัวลีออนไม่หยุดแค่นั้นครับ เขาตามมะฮอกกานีไปจนพบว่าตัวมะฮอกกานีได้นั่งรออยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินภายในเมือง จนรถไฟขบวนสุดท้ายมาถึง ในตอนแรกลีออนกะจะตามมะฮอกกานีขึ้นรถไฟไป แต่เขาก็ดันโดนตำรวจเรียกซะก่อนครับ จากท่าทีที่น่าสงสัยของตัวเขาเอง เป็นเหตุให้ลีออนต้องคลาดกับมะฮอกกานี โดยไม่ทราบเลยว่าตำรวจคนนั้นเพิ่งช่วยชีวิตเขาไว้ จริงๆเราก็เห็นตั้งแต่เริ่มแล้วนะครับว่าตัวมะฮอกกานีเนี่ยเขาคือฆาตกรที่สังหารเหล่าผู้โดยสารบนรถไฟใต้ดินขบวนสุดท้าย เราเห็นเขามักใช้ค้อนทุบเนื้อเป็นอาวุธสังหาร และทำแบบนี้มาเป็นเวลานานกว่า สาม ปีแล้ว ซึ่งแปลกมาก แม้เขาจะลงมือตอนกลางดึก แต่สถานที่ที่เกิดเรื่องมันคือรถไฟใต้ดินครับ แถมลงมือถี่มากซะด้วยจนเรียกว่าทุกวันเลยก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้นตำรวจก็กลับจับเขาไม่ได้สักที จนในตอนที่ลีออนจะตามมะฮอกกานีไปแล้วดันโดนตำรวจเรียก มันก็ทำให้เราทราบครับว่ามะฮอกกานีเนี่ยไม่ได้ทำคนเดียว บนรถไฟในตอนนั้น ตัวมะฮอกกานีเขาเกือบทำพลาดครับ โดนเหยื่อเล่นงาน จนเขาได้คนขับรถไฟช่วยเอาไว้ ความหมกมุ่นในตัวคนแล่เนื้อของลีออนยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับหลังเขาทราบว่าที่นิวยอร์กแห่งนี้มันเคยมีคดีฆาตกรรมบนรถไฟแบบนี้มาแล้วหลายคดีย้อนกลับไปนานเป็นร้อยปีเลยเป็นเหตุที่ทำให้ลีออนเริ่มตามสืบตามดูชีวิตมะฮอกกานีหนักมากขึ้นทำถึงขนาดปลอมตัวเข้าโรงเชือดเพื่อดูการทำงานของมะฮอกกานี ในวันนั้นเขาโดนจับได้ครับเขาจึงโดนไล่ล่าอยู่พักหนึ่งก่อนต้องรีบวิ่งหนีออกมา การกระทำของลีออนมันทำให้แฟนของเขาเริ่มเป็นห่วงครับเธอเตือนเขาหลายต่อหลายครั้งบอกเขาให้ปล่อยมันเป็นหน้าที่ของตำรวจทว่ายิ่งลีออนไม่ฟังเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองแย่ลงมากเท่านั้นหนำซ้ำการเฝ้าติดตามดูมะฮอกกานีมันก็ยิ่งทำให้พฤติกรรมของลีออนแปลกไปเดิมทีผมเข้าใจว่าลีออนเขาเป็นวีแกนครับไม่กินเนื้อจากที่เขามักนำเต้าหู้ไปให้ร้านอาหารทำเป็นข้าวให้เสมอแต่เมื่อเขาตามดูชีวิตมะฮอกกานีมากขึ้นเขาก็กลับมากินเนื้ออีกครั้งหนึ่งทั้งยังขอถ่ายภาพเปลือยของแฟนตัวเองไว้ด้วยทำทั้งสองทะเลาะกันตัวลีออนเขาจึงพยายามง้อเธอครับก่อนจะพบว่าหลังจากที่ลีออนได้ไปโรงชำแหละมะฮอกกานีก็ได้ติดตามดูชีวิตเขาเช่นเดียวกัน เมื่อทราบเช่นนั้นลีออนก็ได้ตัดสินใจขึ้นรถไฟขบวนเดียวกันกับมะฮอกกานีครับทำให้เขาได้ทราบความจริงที่ว่าตัวมะฮอกกานีเป็นฆาตกรทว่าเมื่ออยู่บนรถไฟมันก็ไม่มีทางหนีนะครับเมื่อตัวลีออนโดนเจอตัวเขาก็ทำอะไรไม่ได้ทำให้ลีออนโดนเล่นงานก่อนจะสลบไป และฝันเห็นอะไรบางอย่างก่อนที่ตัวเขาจะตื่นขึ้นมาภายในสถานีที่ถูกทิ้งร้างพร้อมกับบาดเจ็บเล็กน้อยบนหน้าอกมีแผลและดูเหมือนสัญลักษณ์อะไรบางอย่างตัวลีออนได้เล่าเรื่องที่เจอให้กับแฟนฟังครับทำให้เธอกับเพื่อนตัดสินใจไปหาความจริงที่ห้องของคนแล่เนื้อนั้นแม้มันจะทำให้เธอได้ทราบความจริงเช่นเดียวกันแต่เพื่อนเธอก็ถูกจับได้ครับเธอเลยพยายามแจ้งตำรวจแต่มันก็ไม่ได้ผลเป็นจุดที่ทำให้เธอทราบว่าตำรวจก็มีส่วนในเรื่องนี้โดยตำรวจคนนั้นได้บอกให้แฟนลีออนขึ้นรถไฟไปครับถ้าอยากเจอเพื่อนเธอขณะเดียวกันลีออนก็ตัดสินใจหาทางหยุดคนแล่เนื้อด้วยเช่นกันเขานำอาวุธติดตัวมาด้วยและไปรอที่สถานีร้างใต้โรงชำแหละเป็นจุดที่ทำให้เขาได้พบกับแฟนที่ขึ้นรถไฟมาในช่วงเวลานั้นลีออนต้องเข้าต่อสู้กับตัวฆาตกรครับและสามารถทำเขาพลัดตกรถไฟไปได้ทว่าเมื่อตัวรถไฟมาถึงสุดสายเขาก็ได้พบกับความจริงทุกอย่าง ที่สถานีดังกล่าวนั้นมันเต็มไปด้วยซากของกระดูกมีศพกองเป็นพะเนินก่อนที่เขากับแฟนจะได้พบกับสัตว์ประหลาดจำนวนมากใช้คำว่ารุมถึงเนื้อที่มะฮอกกานีเตรียมไว้ร่างของเหยื่อที่มะฮอกกานีสังหารเหตุการณ์นั้นมาเลยทำให้ทั้งคู่ต้องรีบหนีครับจนได้ไปพบกับมะฮอกกานีอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ลีออนสามารถจัดการกับเจ้าฆาตกรได้แต่ก็ดันถูกคนขับรถไฟเล่นงานลีออนถูกทำให้เป็นใบ้พร้อมกับบังคับให้ดูแฟนตัวเองโดนสังหารตัวคนขับรถไฟบอกว่างานของคนแล่เนื้อก็คือนำหรือจะส่งอาหารมาให้สัตว์ประหลาดที่อยู่ในใต้ดินนี้เป็นการป้องกันไม่ให้พวกมันทำร้ายผู้คนในตอนกลางวันและในเมื่อลีออนจัดการคนแล่เนื้อไปแล้วตัวเขาก็ต้องมารับหน้าที่นั้นแทนก่อนที่ในช่วงท้ายของเรื่องครับเราจะได้เห็นลีออนได้กลายเป็นมะฮอกกานีคนต่อไป The Midnight Meat Train มันเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากเรื่องสั้นในชื่อเดียวกันของ Clive Barker ครับ Midnight Meat Train ที่อยู่ในนิยาย Book of Blood นิยายแบบรวมเรื่องสั้นของ Barker และเป็นนิยายเล่มแรกๆของเขาที่ได้ตีพิมพ์ ย้อนกลับไปช่วงปี หนึ่งเก้าแปดสี่ ความนิยมของตัวนิยายเล่มนี้มันสูงมากครับ ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆ สตีเฟนคิงเจ้าเก่าบอกว่า Clive Barker คืออนาคตของวงการ horror เลย เป็นนิยายที่ได้แจ้งเกิดเขาในวงการ และจากความนิยมนั้น บวกกับการที่มันเป็น source material ที่ดีมากๆ มันก็เลยทำให้เรื่องสั้นใน Book of Blood มักถูกนำไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์อีกมากมาย ก่อนที่ตัวซีรีส์ดังกล่าว มันจะจบลงในเล่มที่ หก ซึ่งตัวเล่มที่มันสำคัญสำคัญนะครับ มีเล่มแรก เล่มที่ ห้า แล้วก็เล่มที่ หก สาเหตุที่เล่มที่ หนึ่ง มันสำคัญเนี่ย ก็เพราะว่ามันคือเล่มที่มีเรื่องสั้น Book of Blood ครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นเสมือนกับโครงเรื่องภาพรวม เกี่ยวกับนักวิจัยที่โดนนักต้มตุ๋นหลอกให้เชื่อว่ามีพลังจิต และไปบ้านผีสิง ตอนแรกไอ้นักต้มตุ๋นคนนี้เนี่ย มันก็พยายามทำเหมือนทุกทีครับ หลอกว่าเห็นนู่นเห็นนี่ ทว่าในคราวนี้ ตัวนักต้มตุ๋นเขากลับโดนภูตผีเล่นงาน สลักคำว่า Minute Words เอาไว้ พร้อมกับเรื่องราวต่างๆบนร่างกายเขา เปลี่ยนเขาให้เป็น Book of Blood นั่นเอง กล่าวคือไอ้เรื่องสั้นต่างๆที่เราได้อ่าน มันคือเรื่องที่ถูกสลักเอาไว้บนร่างกายของนักต้มตุ๋นนั่นเอง และนอกจาก Book of Blood แล้วสาเหตุที่เล่มแรกสำคัญ ก็เพราะมันเป็นเล่มที่มี Midnight Meat Train นั่นเอง ส่วนเล่มที่ ห้า สาเหตุที่มันสำคัญ ก็เพราะว่าในเล่มนั้น มันมีเรื่องสั้นชื่อ The Forbidden ครับ เป็นเรื่องสั้นที่เกี่ยวกับนักศึกษามหาวิทยาลัย ที่อยู่ในระหว่างการทำ thesis และได้ไปพบกับเรื่องเล่าตำนานพื้นบ้านของเมือง เป็นเรื่องสั้นที่ต่อมาจะถูกนำไปดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ชื่อ The Candyman นั่นเอง ส่วนสาเหตุที่เล่ม หก มันสำคัญ ไม่นับเรื่องที่มันเป็นเล่มจบนะครับ ก็เพราะว่าในเล่มที่ หก นั้น มันมีเรื่องสั้นชื่อ Last Illusion อยู่ เป็นเรื่องสั้นที่ได้เปิดตัวตัวละครชื่อ Harry de Amour นักสืบเรื่องเหนือธรรมชาติของ Clive Barker ครับ ที่ต่อมาจะมาปรากฏในงานเขียนของเขาอีกหลายงาน หนึ่งในนั้นคือ The Scarlet Gospel ภาคต่อของ Hellbound Heart หรือก็คือภาคต่อของ Hellraiser นั่นเอง ทีนี้ในเมื่อ Midnight Meat Train มันมีแบบเรื่องสั้นอยู่ มันก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่ว่า หนังต่างจากเรื่องสั้นมากขนาดไหน คำตอบคือต่างมากครับ อย่างแรกจริงๆในตัวภาพยนตร์มันไม่ได้บอกไว้นะครับ ว่าเมืองที่ลีออนอยู่มันคือเมืองไหน ที่ผมบอกว่านิวยอร์กผมเอามาจากเรื่องสั้น อีกทั้งตัวลีออนในหนังสือ เขาก็ไม่ใช่คนถ่ายภาพอะไรแบบนั้น แต่เขาเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดาทั่วไปเลย โดยในหนังสือตัวลีออนเนี่ย เขาจะเหมือนกับเป็นคนหนุ่มที่ฝันถึงการใช้ชีวิตภายในเมืองอะครับ คิดว่านิวยอร์กมันจะต้องเป็นสถานที่ที่ศิวิไลซ์มากแน่ๆ จนกระทั่งเมื่อตัวลีออนได้มีโอกาสย้ายเข้ามาอยู่ในนิวยอร์กจริงๆ มันก็ทำให้เขาเห็นความจริงครับ ได้เห็นการแบ่งชนชั้น ความสกปรก และความเสื่อมโทรมมากมาย เป็นมุมมืดของพระราชวังแห่งความศิวิไลซ์ที่เขาใฝ่ฝันมานาน ส่วนในเส้นเรื่องของมะฮอกกานี อันนี้จะค่อนข้างเหมือนกันนะครับ เขาเป็นฆาตกรไล่ล่าสังหารผู้โดยสารเพื่อใช้คนเหล่านั้นเป็นอาหารสำหรับสัตว์ประหลาดที่อยู่ใต้เมือง แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือการพบกันระหว่างมะฮอกกานีแล้วก็ลีออน ในเมื่อลีออนเขาเป็นพนักงานออฟฟิศใช่ไหมครับ เขาจึงกลายเป็นหนึ่งในผู้โดยสารที่ต้องนั่งรถไฟใต้ดินเป็นประจำ โดยเฉพาะหลังเลิกงานล่วงเวลา ในวันหนึ่งตัวลีออนเขาเผลอหลับระหว่างทาง พอรู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ในแถบย่านฟาร์ร็อกอเวย์ในควีนส์แล้ว เป็นที่ที่เขาได้เห็นมะฮอกกานีกำลังสังหารผู้โดยสารอยู่พอดี ตัวลีออนเขาได้เผชิญหน้ากับมะฮอกกานีในช่วงนั้นเลยครับ พร้อมกับได้สังหารเขาไปในระหว่างการต่อสู้ และไม่นานหลังจากนั้นตัวรถไฟมันก็แล่นมาถึงสถานีที่ถูกทิ้งร้าง เป็นช่วงที่ทำให้เขาได้รู้ความลับของนิวยอร์ก โดยเจ้าสัตว์ประหลาดที่อยู่ที่นั่น พวกมันได้จับตัวลีออนไปครับ และทำให้เขาเป็นใบ้ พร้อมกับบังคับให้เขารับใช้พวกมัน สัตว์ประหลาดพวกนั้นมันพูดว่า serve in silence เปลี่ยนให้ลีออนกลายเป็นคนแล่เนื้อคนใหม่ แน่นอนในตอนนั้นเนี่ยลีออนเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ จนเขาได้สลบไป โดยเมื่อตื่นขึ้นมาอีกทีลีออนจะได้พบกับพนักงานรถไฟภายในสถานีแห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาจะได้ทราบเรื่องราวต่างๆ พร้อมกับเห็นการทำงานของพวกพนักงาน ทั้งพวกฝ่ายทำความสะอาดหรือฝ่ายต่างๆอีกมากมาย พนักงานหลายคนเมื่อทราบว่าลีออนเป็น butcher คนใหม่ พวกเขาก็ต่างทำความเคารพลีออนครับ ซึ่งไม่ทราบว่าความรู้สึกได้รับความเคารพนี้ มันไปเติมเต็มลีออนหรืออย่างไร หรือมันเป็นการเล่นเรื่องชนชั้นในเมืองหรือเปล่า ที่แน่ๆ เมื่อเขาทราบทุกอย่างลีออนก็ออกจากสถานีมาครับ พร้อมกับคุกเข่าและจูบไปที่พื้นของเมือง สาบานจะรับใช้ตลอดไป อีกเรื่องที่แตกต่างกัน มันก็คือข้อมูลของสัตว์ประหลาดครับ อย่างที่เห็นในหนังเนี่ย มันแทบจะตัดเรื่องนี้ออกไปเลย ทำให้เราไม่ทราบว่าสัตว์ประหลาดพวกนี้มันคือตัวอะไร ต่างจากในนิยายที่มีการบอกข้อมูลไว้คร่าวๆ แต่ก็ไม่เยอะมากนะครับ หลักๆบอกไว้ว่าคนที่เกี่ยวข้องได้เรียกสัตว์ประหลาดพวกนี้ว่า City Fathers พวกมันเป็นสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ แต่จะดูสภาพทรุดโทรมกว่า พวกมันคือผู้ปกครองเมืองนิวยอร์กที่แท้จริง ซึ่ง bad joke มาก ผู้ที่อยู่สูงสุดกลับอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มันต่ำสุด โดยพวก City Fathers พวกมันได้ควบคุมเมืองแห่งนี้ พื้นที่แห่งนี้มานานเป็นร้อยปีแล้ว โบราณและเก่าแก่มาก โดยสัตว์ประหลาดตัวที่เป็นหัวหน้าของพวกมัน จะถูกเรียกว่า Father of Fathers เป็นตัวที่ทำให้ลีออนเป็นใบ้ครับ และเลือกให้เขากลายเป็นคนรับใช้คนต่อไป เชื่อกันว่า Father of Fathers มันได้อยู่มาก่อนที่มนุษย์คนแรกจะมาถึงอเมริกาซะอีก ซึ่งไอ้มนุษย์คนแรกที่ว่านี้ ผมไม่ได้หมายถึงโคลัมบัสหรือลีฟที่เป็นไวกิ้งนะครับ แต่หมายถึงการเดินทางมาตั้งถิ่นฐานของมนุษย์บนทวีปอเมริกานี้ ตั้งแต่เมื่อ หนึ่งหมื่น ปีก่อน เราเชื่อได้ว่ามนุษย์คนแรกที่มาถึงอเมริกา เขาได้มาถึงที่นี่น่าจะสักย้อนกลับไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ปีที่แล้วครับ ไม่ก็อาจจะมากกว่านั้นอีก กล่าวคือไม่ว่าไอ้เจ้า City Father คือตัวอะไร แต่มันเป็นสิ่งมีชีวิตโบราณที่เป็นอมตะ และอยู่มานานมากกว่า สองหมื่น ปีแล้ว นั่นก็เป็นทั้งหมดของ Midnight Meat Train และ Book of Blood เล็กน้อยนะครับ ในตอนที่ผมหาข้อมูลนี้อยู่ ผมก็มีโอกาสได้ลองไปอ่านอยู่เหมือนกัน งานของ Clive Barker มันน่าสนใจมากจริงๆครับ ไว้ถ้าสนใจกัน เดี๋ยวผมลองมาทำ Book of Blood ดู ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้ายังไม่กดซับ ฝากจิ้มเบาๆหนึ่งที พร้อมกับกดกระดิ่งข้างๆด้วย สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดี ครับ
There is no life I know to compare with pure imagination. Living there, you'll be free if you truly wish to be.